ตัว
คิดเท่าไหร่
อุ้ยหมาจะโดนภาษีหรือเปล่า หมาจะโดนไหมอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
งานที่แล้วอะน้องหมาค่าตัว ฉันก็งงมากว่าน้องหมาเอาไว้
น้องหมาเขาไปคุยกันเองว่าเขาฉันได้หมื่นหนึ่งวันนี้นะ
ฉันก็งงมากว่าน้องหมาเอาไว้
น้องหมาเขาไปคุยกันเองว่าเขาฉันได้หมื่นหนึ่งวันนี้นะเธอจะต้องได้มากกว่าฉันนะอะไรเงี้ยเขาไปคุยกัน
กรัมหรือเป็นกิโลคะ
นับเออนับเป็นจะต้องได้มากกว่าฉันนะอะไรเงี้ยเขาไปคุยกัน
กรัมหรือเป็นกิโลคะ
นับเออนับเป็นขีด
แล้วเป็นกีดดูห้าตัวด้วย
เขาเพิ่งมาบอกหน้างานว่ามาห้าตัว เราก็เตรียมเงินมาสี่
ห้าตัวด้วย
เขาเพิ่งมาบอกหน้างานว่ามาห้าตัว เราก็เตรียมเงินมาสี่ตัวเออเราก็งงไปหมดเลย เหมือนกับว่ามัดมือชกเหมือนกันอีตัวเออเราก็งงไปหมดเลย เหมือนกับว่ามัดมือชกเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่
โอ้
แล้วแม่ก็โชว์ตัวด้วยได้เงินด้วย แล้วแม่ก็มาครึ่งหน้าตลอดเลย
ค่ะเพื่อนฝูงในราคาที่เขาจะใส่ให้เราแต่เราก็ตามความเหมาะสมเนาะแม่ก็ใส่แมสแล้วบอกอะไรเยอะ
ใช่ ใช่
อะไรเยอะ
ทุกคนดูดิ
สรุป สรุปเอแฟครั้งนี้กำไรหรือเปล่า
เออไม่เหลือค่ะเหลือแต่ชื่อทางที่
เอาก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ
โอ้
เล่นใหญ่กันเยอะ
ใช่
โอ้
เน้นเน้นเอาความสนุกอย่างเนี้ยค่ะ
โอ้
แต่เมื่อกี้บนเวทีแบบว่ามัดมือชกพี่อ้ำเลยนะแล้วต้องลงแล้วละครเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมัดมือชก
คือจริงๆอ่ะอ้ำไม่ได้รังเกียจละครอะไรการเล่นละคร
อืม
แต่ที่ผ่านมาที่บอกว่าอ้ำรับเล่นอ่ะอ้ำไม่รู้เรื่อง
อ้าว
แล้วจะแล้วอ้ำทำหน้าทำหน้าเสียทำหน้าปฏิเสธก็คือกลายเป็นอ้ำเป็นคนเรื่องเยอะหรอคนก็จะ
แต่มันเป็นหน้าที่ผู้จัดการ
เออ
ชาวเน็ตก็จะบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมไม่อยากเล่นกันอยู่บ้านสิ คือจะไม่ได้ตอบตกลง คุณไปคุยกันเองอะไรเงี้ยแต่ก็คือว่าก็บอกเขาว่าถ้าเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
เออ
จริงๆอ้ำมีงานอื่นอยู่
ค่ะ
อ่า
อีกช่วงช่วงเวลาเดียวพี่เอพี่เอก็บอกไม่ได้
ค่ะ ไม่
อ้าว
ต้องเล่น
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเล่น
ยังไงแล้วอ้ำต้องไปต่างประเทศก่อนเพราะอ้ำขอพักผ่อนก่อนเพราะที่ผ่านมาน้องอ้ำไม่สบายพี่ก็เสียไปอ้ำไม่ได้ไปไหนเลยอ้ำขอไปเที่ยวเล่นก่อน
เออ
อุ้ยต้องเปิดกล้องแล้ว
โอ้
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะอะ
มัดมือ
ยังไง
เออ
ชก
นะ
คือมัน
ทำไมเพิ่งชกมัดมือมัดปากเราให้
เออ
ใครมีเชือกไหมมีเชือกหรือเปล่าคะ
เราได้ให้แบบ
แล้ว
มัดเลย
อย่าง
แล้วสรุปแล้วสรุป
กลับมามัดพี่อ้ำเหรอ
รอดไหม
อ้ำก็
อัมพัชราภารอดไหม
สุดท้ายจริงๆอ่ะ มันก็ดูที่จำนวน
ตำรวจ
แล้วคือเวลาไปคุยเวลาไป
จำนวนตอน จำนวนตอน
ต่อตอนด้วย
ต่อตอนถ้าตอนเยอะมากพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เขาบอกเขาโทรหาเลยค่ะพี่อ้ำ
ตอนเยอะมากพอค่ะพี่อ้ำค่ะสิบห้าตอนนี่เนี่ยค่ะเหมือน
ต่อรองค่าตัวอยู่
ไม่เยอะเท่าไหร่อะไรนะเขาเลย
ละคร
แต่ถ้าออกกองจะเอาน้องไปด้วยเหรอครับ
ใจดีละ ไม่ทำแล้วก็ได้เขาบอก
พี่เอบอกว่าถ้าพี่อ้ำรับปุ๊บกำไรเลย
สปอนเซอร์มาแน่เลย
ไม่ไม่เป็นไรน้องอ้ำเดี๋ยวพี่มีเวลารอไม่เป็นไรน้องอ้ำเดี๋ยวพี่มีเวลารอ ได้เดี๋ยวเออ
เพราะเวลาอ้ำก็คืออ้ำทำงานทุกเดือนเลยนึกออกไหม
นะเพราะว่างานมันจะได้เดินนะพี่อ้ำนะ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 
เออ
เดี๋ยวคุยกันงานหน้า
นะ
เราเลี้ยงไปเอแปรงานหน้าไหมเลี้ยงนักข่าวไว้นะ
งานหน้าถึงจะบอก
ไม่เป็นไร
จะไปจับ
บอกวันนี้แหละพี่อ้ำว่าพี่
ไปจับอ้ำ
แพง
ตลาดอ้ำหรือว่าเอแฟร์
เดี๋ยวอ้ำดูก่อนว่าเดือนอะไรเพราะอ้ำยังไม่รู้เลยคือจริงๆแล้วเดือนนั้นอ้ำบอกพี่เอมาตั้งนานแล้วด้วยว่าอ้ำมีอ้ำไม่ได้เพิ่งบอกด้วยนะ
เธอ
ยอมไหม
ยอมไหมยอมไม่เอาใส่
อ่ะ อ่ะ
ช่วง
ผ้าแถบ
เธอขอฉันแล้วใครขอฉันได้ไหมเสร็จพระแถบแล้ว
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ช่วง ช่วงแขนฉันใหญ่เธอเธอเข้าใจเปล่า
พี่เอ ข้อเสนอนี้มันง่ายมาก
แต่มันไม่ได้แต่เขาก็จะมัดมือทางทุกวันฉันเห็นด้วยเลยค่ะเพราะเขารักกันแบบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยในทางที่ดีเงี้ยแล้วก็ดีใจ
เลื่อน อยากเห็น
อยากเห็นดี วันนั้นแหละก็เลยไปชวนพี่
สาวเนี่ย